สี่ค่านะครับที่บอกว่าเราออกกำลังกายแล้วปัง หรือว่าออกกำลังกายแล้วร่างกายพังครับ วันนี้ผมจะมาคุยให้ฟังกันนะครับ การออกกำลังกายเนี่ยครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากเลยนะครับทำให้เรามีเรื่องของสุขภาพที่ดีขึ้นใช่ไหมครับ ระบบประสาทอัตโนมัติในร่างกายทำงานได้ดีขึ้น ซิมพาราซิมทำงานได้สมดุลมากขึ้นครับ การอักเสบในร่างกายลดลง ไขมันลดลง น้ำหนักลดลง ความดันลดลง ชีพจรขณะพักลดลงนะครับ ถ้าเราออกกำลังกายไปอย่างต่อเนื่องเพื่อสุขภาพเนี่ยมันทำให้ร่างกายเราแข็งแรงใช่ไหมครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราออกกำลังกายเยอะมากขึ้น เพื่อจะไปแข่งกีฬานะครับ ผมมีประมาณสัก สี่ถึงห้า อัน ที่จะดูได้ว่าการออกกำลังกายของเราเนี่ยไปในทางที่ productive หรือว่ามีประโยชน์ หรือว่าเขาเรียกว่าปังแล้วกันนะฮะ กับอีก ห้า อย่างที่แบบเราบอกได้เลยว่าการออกกำลังกายของเราเนี่ยน่าจะเริ่มทำให้ร่างกายพังครับ ค่าที่หนึ่งนะครับเป็นค่าที่สำคัญมากแล้วก็ดูได้ง่ายที่สุดคือค่า วี โอ ทู max ครับ เราสามารถใช้ค่า วี โอ ทู max จากนาฬิกาดูได้นะครับ ถ้าเราออกกำลังกายเป็นประจำออกได้อย่างถูกต้อง ออกได้อย่างทำให้สุขภาพดีขึ้นร่างกายฟิตขึ้น วี โอ ทู max จะต้องค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราออกกำลังกายแบบไม่เคยออกมาก่อนเลยนะครับ แค่ประมาณ หนึ่ง เดือนเนี่ยเราก็จะเห็นว่า วี โอ ทู max ขึ้นมาได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วถ้าออกกำลังกายต่อเนื่อง สาม เดือนเนี่ยควรจะขึ้นได้อย่างน้อยๆ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ทำได้ทุกคนครับ แต่กลับกันถ้าเกิดว่าออกกำลังกายแล้ว วี โอ ทู max ไม่เพิ่มด้วย แถมยังลดลงด้วยนะครับ อาจจะต้องมองกลับไปว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า หรือว่าเราออกกำลังกายไม่เหมาะสมเบาเกินไปหรือว่าหนักเกินไปหรือเปล่าครับ ค่าที่ สอง ที่อยากให้ดูคู่กันคือค่า เอช อาร์ วี ครับ เอช อาร์ วี คือค่า Heart Rate Variability เป็นค่าที่บ่งบอกความสมดุลของระบบประสาท Sympathetic กับ Parasympathetic นะครับ บอกว่าร่างกายเราเนี่ยมีความพร้อมในการออกกำลังกายไหม มีร่างกายที่เขาเรียกว่ามีความสมดุลกับร่างกายได้ดีพอหรือยังนะครับ ยกตัวอย่างถ้าเราออกกำลังกายเป็นประจำใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่าระบบ Parasympathetic เราทำงานได้ดีขึ้น แน่นอนว่าคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยค่า เอช อาร์ วี จะต้องค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับ แน่นอนว่าบางครั้งเราอาจจะออกกำลังกายหนักบ้าง เช่นใส่ เอช ไอ ที ไปนะครับ วันนั้นอาจจะค่า เอช อาร์ วี อาจจะต่ำลงชั่วคราวประมาณ หนึ่ง วันนะครับ หลังจากนอนพักผ่อนเพียงพอ เอช อาร์ วี ก็จะกลับมาสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่นั้นถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายได้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ค่า เอช อาร์ วี ของเราเนี่ยจะค่อยๆสูงขึ้นจาก baseline เดิมครับ แต่กลับกันถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายแบบผิดวิธีหรือออกกำลังกายแล้วหนักเกินไปจนร่างกายไม่ฟื้นนะครับ ค่า เอช อาร์ วี ของเราอาจจะตกลงไปเรื่อยๆหลังจากออกกำลังกายครับ เขาเรียกว่าออกกำลังกายแล้วร่างกายเริ่มพังมากขึ้นครับ อันที่สามนะครับผมอยากให้ดูค่าเรื่องของตัว sleep score หรือว่าค่าการนอนหลับครับ ถ้าเราออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยครับเราจะเห็นว่าค่าการนอนหลับของเราเนี่ยควรจะสมดุลนะครับ หรือดูง่ายๆอย่างน้อยๆนะครับ เราควรจะมี deep sleep ที่ดีเพียงพอประมาณอย่างน้อยๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของการนอนหลับทั้งหมดครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจาะดูย่อยๆ คือขอให้ deep sleep เนี่ยเกิน หนึ่ง ชั่วโมงต่อ หนึ่ง วันเนี่ยผมถือว่าเรามีการ recovery หรือว่าการนอนหลับเนี่ยที่เพียงพอนะครับ กลับกันถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายหนักมากเกินไปเรื่อยๆนะครับ เราเริ่มมี sleep fragment หรือว่ามีการนอนหลับไม่ดีนะครับ นอนหลับแล้วตื่นตื่นเป็นช่วงๆ หรือว่ามีการนอนหลับที่ quality ต่ำ deep sleep ค่อนข้างน้อยนะครับ แสดงว่าร่างกายเริ่มมี stress เกิดขึ้นนะครับทำให้ส่งผลต่อการนอนหลับ โดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบหนักมากๆ เช่นใน เอช ไอ ที ในช่วงเวลาเย็นๆทำให้การนอนหลับแย่ลงนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายแล้ว sleep score เราดีขึ้น Quality ดีขึ้น Deep Sleep ดีขึ้นแสดงว่าถูกทาง แต่กลับกันถ้าเกิดว่าออกกำลังแล้วค่าการนอนหลับเราแย่ลง แสดงว่าอาจจะต้องกลับไปดูการออกกำลังกายดีๆ ว่าออกกำลังกายที่เราทำเนี่ยมันหนักมากเกินไปหรือเปล่าจนร่างกายทำงานไม่ดีระบบประสาทระบบการนอนรวนไปครับอีกอันนึงนะครับอันสุดท้ายที่ผมชอบใช้ก็คือดูค่าการอักเสบของหลอดเลือดครับเขาเรียกว่าค่า ซี อาร์ พี แล้วกันนะครับค่านี้เป็นค่าที่บอกการอักเสบของร่างกายนะครับเราจะเห็นว่าผมมีคนไข้หลายคนนะครับที่มีเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจเล็กๆน้อยๆมีแคลเซียมใช่ไหมครับมีน้ำตาลขึ้นหน่อยๆไขมันสูงค่า ซี อาร์ พี ก็จะสูงใช่ไหมครับพอเราใส่การออกกำลังกายไปอย่างเหมาะสมนะครับก็จะพบว่าค่า ซี อาร์ พี เนี่ยต่ำลงมาการออกกำลังกายเนี่ยโดยตรงเนี่ยมันเป็นตัว anti inflammation หรือว่าลดการอักเสบของร่างกายอยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าเราออกกำลังกายได้ถูกต้องถูกวิธีไม่หนักเกินไปไม่เบาจนเกินไปค่า ซี อาร์ พี จะค่อยๆลดลงครับแต่กลับกันถ้าเราออกกำลังกายแบบหนักเป็นนักกีฬาซ้อมกีฬาซ้อมเพียงพอนะครับค่า ซี อาร์ พี ก็จะไม่สูงเช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มออกกำลังกายหนักมากขึ้นจนร่างกายพังเช่นซ้อมตลอดแข่งตลอดนะครับจน เอช อาร์ วี ตกส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตามมาด้วย ซี อาร์ พี ที่สูงแสดงว่าเรามีการอักเสบของร่างกายเกิดขึ้นเยอะมากนะครับแล้วก็ค่า ซี อาร์ พี เนี่ยมันมีการอักเสบของร่างกายและหลอดเลือดด้วยนะครับซึ่งทำให้เป็นผลไม่ดีในระยะยาวของสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายได้ดีเพียงพอ ซี อาร์ พี มันควรจะเป็นค่าที่ต่ำนะครับยิ่งต่ำกว่าหนึ่งเนี่ยแสดงว่ายิ่งดีเลยร่างกายแทบจะไม่มีการอักเสบเกิดขึ้นเลยครับดังนั้นนะครับสรุปสี่ข้ออันที่หนึ่งคือออกกำลังกายดี วี ทู Max จะต้องค่อยๆสูงขึ้นนะครับอันที่สอง เอช อาร์ วี ต้องอยู่ในเกณฑ์ค่อยๆสูงขึ้นเช่นกันนะครับอันที่สามเรื่องของการนอน sleep score ควรจะดีไปด้วยกันแล้วก็อันสุดท้ายข้อที่สี่คือค่าการอักเสบของหลอดเลือดก็ต้องควรจะต่ำนะครับไม่ควรจะสูงนะครับทำสี่ข้อนี้ให้ได้ดีแสดงว่าการออกกำลังกายของเราน่าจะปังแน่นอนครับสุขภาพดีขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าสี่ข้อนี้ไม่ดีเลยต้องกลับมาดูดีๆระวังการออกกำลังกายทำให้ร่างกายพังครับวันนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ